Jawan เป็นหนังแอคชั่นอินเดียเต็ม max ที่ทำรายได้เยอะที่สุดปีนี้ คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมนั่งดูหนังเรื่อง Jawan กับพ่อผมนะครับ คือจริงๆแล้วเรื่องเนี่ยเพื่อนผมเคยชวนไปดูแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ไปดูนะครับช่วงนั้นเพราะว่าติดธุระบางอย่าง เลยทำให้ผมแบบว่าไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมแปลกใจ ก็คือว่าทำไมรายได้ของหนังนั้นมันสูงมากเหลือเกิน รายได้ราวๆนะครับ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านรูปีนะครับ หรือถ้าแปลเป็นเงินไทยนะครับ สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทเลยนะครับ พอหนังมันเข้า Netflix นะครับ ผมก็เลยได้ตัดสินใจดูนะครับ คือก็แค่อยากดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง คือหนังมันนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงฉากแอคชั่นนะครับ เรื่องนั้นผมจะไม่พูดถึง คือหนังแอคชั่นที่เราดูส่วนใหญ่ก็คือคนดีสู้กับคนร้ายแล้วก็จบใช่ไหมครับ
The way we.
แต่หนังเรื่องนี้นะครับ take ไปอีก step หนึ่งนะครับ โดยการที่นำเสนอปัญหาของประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องราวสั้นๆนะครับ วิครัมราทอร์ที่รับบทโดยชารุขคาน เป็นคนที่รักชาติมากและอยากทำให้โลกนี้มันดีขึ้น วิครัมในเรื่องนะครับเป็นตำรวจที่อุทิศตนเพื่อประชาชน เขาได้สูญเสียภรรยาและลูกสาวไปนะครับในการโจมตีก่อการร้าย เขามุ่งมั่นนะครับที่จะล้างแค้นให้กับพวกเขา และเชื่อว่าคาลีนะครับตัวร้ายของเรื่องนี้เป็นคนทำ ส่วนอาซาดที่รับบทโดยชารุขคานเหมือนกันนะครับเป็นลูกชายของวิครัมเอง เขาเป็นชายหนุ่มที่มีความกระตือรือร้น และเขาเชื่อว่าระบบการเมืองนั้น และสังคมของอินเดียนั้นไม่ยุติธรรม เขามีความฝันที่อยากสร้างโลกที่เท่าเทียมสำหรับทุกคน สองพ่อลูกนะครับได้ร่วมกันจัดการตัวร้าย และแก้ไขปัญหาการเมืองที่สนับสนุนข้อคิดดีๆ ให้กับสังคมอย่างมากๆ ผมว่าปัญหาการเมืองในเรื่องที่ทุจริตนะครับมันทำให้เกี่ยวข้องกับคนดูอย่างมากๆเลย ไม่ว่าความท้าทายที่เกษตรกรนะครับต้องเผชิญ หรือว่าข้อบกพร่องในระบบการดูแลสุขภาพ แต่ผมว่าข้อคิดที่เรื่องนี้ให้ดีที่สุดรู้ไหมครับคืออะไร ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการโหวตของพรรคการเมืองนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า critical thinking critical thinking นะครับหรือว่าการคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking นะครับเป็น skill ที่คนรุ่นใหม่นั้นขาดกันอย่างมากๆเลย ตั้งแต่เด็กมานะครับเรามักจะไม่ค่อยตั้งคำถาม ว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องเรียนแบบนี้ วิชาที่เรียนไปแล้วมันใช้ได้จริงในชีวิตจริงหรือเปล่า ต้องเรียนจบสูงเท่านั้นเราถึงจะประสบความสำเร็จ เราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่าจริง ๆ แล้ว เราต้องการมันหรือเปล่า หลายคนก็อาจจะคิดว่าก็คิดแล้วสิ ไม่งั้นจะเลือกแล้วเหรอ จริง ๆ แล้วเราคิดไว้หรือว่าถูกปลูกฝังให้คิดแบบนี้กันต่างหากในเรื่องตอนท้ายนะครับวิครัมนะครับอยากให้คนอินเดียทุกคนนะครับได้คิดก่อนทำอะไรสักอย่าง ให้เราตั้งคำถามดีๆ ก่อนที่จะทำในเรื่องนะครับเขาอยากให้ประชากรทุกคนนะครับใช้เสียงโหวตได้อย่างสมเหตุสมผล ไม่ใช่เลือก เพราะว่าความกลัวหรือว่าความโลภนั่นเอง และท้ายที่สุดนะครับ critical thinking นั้นนะครับไม่เพียงแค่เสริมความเข้าใจ หรือว่าช่วยคิดเป็นระบบนะครับ แต่ยังช่วยทำให้โลกที่เราอยู่นะครับดีขึ้นเหมือนกัน